สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนตกนะ แต่ว่าไม่น่าจะได้ยินเสียงฝนนะ เพราะว่าผมเล่นในห้องแล้วก็ปิดกระจกไว้นะครับ <laughs> วันนี้มันจะเล่นเพลงของตัวเองสักเพลงนะครับ อยู่ๆก็รู้สึกอยากอัดนะ ที่จริงผมจะเล่นเพลงที่เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อ 2-3 วันก่อน แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังจำทำนองจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้นะ รอฟังเยอะๆแล้วคล่องๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ฟังนะผม แสงมันช้อนๆแปลกๆนะ ถ้าเราเปิดไฟอันนี้เป็นไงแป๊บหนึ่งนะ อ้าว แป๊บหนึ่งดีขึ้นนะ ครับก่อนเล่นก็ขอสูบใบจากสักพักหนึ่งก่อนนะ จะบอกว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพลงหย่านะครับผม ที่ผมใช้ไฟแช็กซิปโป้นะแต่ว่าผมไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันนะครับตอนนี้ ถ้าซื้อไปก็กลัวจะไม่มีตังค์ซื้อสายกีตาร์ก็เลยต้องใช้ไฟแช็กอันนี้ไปก่อนนะครับเพลงนี้ผมแต่งให้เพื่อนสนิทผมนะครับ แต่งเมื่อตอนม.5 น่าจะประมาณ8 ปีแล้วนะ 7-8 ปีแหละไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่หรือ6 ปี ไม่แน่ใจลองฟังกันดูครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่เพื่อนๆตอนโรงเรียนตอนผมเรียนมัธยมปลายร้องกันได้หลายคนนะครับ เพราะว่าผมร้องกอกหูเขาเกือบทุกวันเลย <laughs> เดี๋ยวเรามีโอกาสค่อยอัดแบบดีๆกีตาร์เบสกลองแต่เรามีมือเบสมือกลองก่อนนะครับ เพราะว่าผมเคยทำแล้วแหละลงไปในอัลบั้มแรกแต่ผมทำใน iPad แล้วมันไม่ได้ตามที่ผมคิดไว้เท่าไหร่เพราะผมทำคนเดียวแล้วผมจังหวะกลองกับจังหวะเบสผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ฉันรู้ ใจเธอยังลืมเขาไม่ได้ แต่ก็ยินดีจะรอ ไม่ขออะไรเลย แค่อยากทำให้เธอสุขใจ ฉันยอมทิ้งเขา เมื่อได้ข่าวเธอสองคน ฉันทน แม้ลำบากใจ แต่ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ อย่าทิ้งฉันได้ไหม อย่ากลับไปได้ไหม อย่าให้ฉันอยู่คนเดียว ตอนนี้ฉันต้องการเธอ อย่าจากไป คนดี เพราะตอนนี้ สิ่งที่ฉันมีคือเธอ ฉันเสียใจ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม เธอ อย่าจากไป คนดี เพราะตอนนี้ สิ่งที่ฉันมีคือเธอ ฉันเสียใจ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม เธอ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ หวังว่าจะมีสักคนสองคนนะ <laughs> เฮ้ยถ้าคลิปนี้แม่งดังก็ดีนะ ไม่แน่นะ เอาเพลงเก่ามาหากินหน่อยนะครับ <laughs> เผื่อจะมีงานมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นดนตรีนะ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ เผื่อผมได้อัดคลิปบ่อยๆนะ ถ้าไม่ตายไปซะก่อน หวังว่าจะได้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับผม